สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้ผมก็เอาตัวนี้มาให้ชมนะ ตัวนี้เป็นไก่ลูกผสมน้ำสามนะครับ ไก่ตัวนี้สามารถนำไปต่อได้เลยนะครับ ผมเอาไปลองมาแล้วนะครับ ไก่ตัวนี้มีอายุอยู่ที่ สิบ เดือนนะครับ ถามว่าสวยไหมก็สวยนะครับ สีก็สวยก็ประมาณนี้ครับ <laughs> ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ครับส่วนเสียงขันนะครับจะอยู่ช่วงกลางๆคลิปกับท้ายๆคลิปนะครับ ถ้าใครสนใจหรืออยากสอบถามข้อมูลก็สามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์กับ ไอ ดี ไลน์ ไว้ใต้ลิงก์นะครับ ขอบคุณครับ